สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้เหมือนตบหน้ารัฐบาลประยุทธ์ ยิ่งลักษณ์เคลื่อนไหวเศร้าใจ ไม่เห็นความพยายามของรัฐบาลในการแก้ปัญหาโควิด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กยิ่งลักษณ์ชินวัตร เนื่องในวันสงกรานต์ ปี 2564 โดยได้ระบุว่า สงกรานต์ปีนี้ดิฉันขอส่งความรักความห่วงใยและความปรารถนาดีไปยังพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากอีกครั้งของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ที่กระจายตัวไปเป็นวงกว้าง เราทุกคนต่างบอบช้ำ แต่ก็ได้ปรับตัวเรียนรู้และอดทน เพราะเราหวังว่าจะเห็นสถานการณ์เป็นไปในทางที่ดีขึ้น และทุกท่านจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่วันนี้ดิฉันกลับรู้สึกเศร้าใจที่ยังไม่เห็นความพยายามในการแก้ปัญหาของรัฐบาลที่จะบริหารจัดการทำให้ความหวังของประชาชนเป็นจริง ทั้งนี้ยังไม่นับรวมถึงปัญหาการเข้าถึงวัคซีนที่ยังต่ำไม่ทั่วถึงและการเปิดกว้างให้ทุกโรงพยาบาลเพื่อนำเข้าวัคซีนที่หลากหลายเพื่อชะลอและป้องกันการติดเชื้อแก่พี่น้องประชาชนในอีกทางเลือกหนึ่ง สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ต้องงดการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ งดการรวมตัว รวมถึงในหลายจังหวัดก็ต้องกักตัว หลายต่อหลายคนไม่ได้เจอหน้าครอบครัว แต่ดิฉันก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีช่วงสงกรานต์ที่ปลอดภัย ไร้โรค มีแรงกายแรงใจ ฝ่าฟันอุปสรรค และกลับมามีรอยยิ้มได้โดยเร็วค่ะ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คิดถึงท่านและพี่ชายท่านจริงๆ เพราะตอนนี้เหมือนอยู่ตามยถากรรม ข้าวของก็แพง ยาเสพติดล้นบ้าน บ่อนอิทธิพลอาชญากรรมล้นแผ่นดิน ถูกกดขี่จากผู้มีอำนาจ คอร์รัปชันเชิงนโยบาย และชี้นำจากตุลาการ ต้องทนอยู่ดูความชิบหายไปอีกนาน กรรมของประชาชนจริงๆเมื่อไหร่ กรรมจะสนองพวกมันให้หมดสิ้น สมองน้อย ไม่มีวุฒิภาวะ แต่อยากจะอยู่นาน สุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์และครอบครัวมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สิ้นหวังกับเผด็จการ ประยุทธ์สุดๆครับแต่ในใจก็ยังหวังเสมอว่าสักวันหนึ่งท่านนายกทักษิณกับท่านนายกยิ่งลักษณ์จะกลับมาที่ไทยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะท่านนายกยิ่งลักษณ์ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ ส่วนประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ตั้งแต่ประยุทธ์มาขอเวลาอีกไม่นานความสุขของประชาชนกลายเป็นความทุกข์มา 7-8 ปีแล้วค่ะนี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญ 2560 ที่ทำให้มีนายกรัฐมนตรีมือสมัครเล่นแบบยั่งยืนส่งผลให้ขาดความเป็นมืออาชีพที่จะแก้ปัญหาโรคระบาดปัญหาเศรษฐกิจความสามารถในการแข่งขันการมีส่วนร่วมของประชาชนและความสามัคคีและปรองดองของคนในชาติถ้านายกปู่เป็นนายกอยู่ประชาชนคงไม่ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้มองไปทางไหนก็มืดมนไร้อนาคตหลังสงกรานต์คงจะหนักหนาสาหัสกว่านี้เศร้าใจมากๆเลยค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับต่อไปคงไม่มีสงกรานต์แล้วนะครับถ้ารัฐบาลชุดนี้ยังบริหารประเทศอยู่คงเหลือแต่ความทรงจำแล้วล่ะครับงานนี้โดนเข้าแล้ว หลานอภิสิทธิ์ไอติมฟาดหนักรัฐบาลสองมาตรฐานต้นตอวิกฤตทุกด้าน เหน็บแรงเสี่ยหนู ไอติมหวดรัฐบาลสองมาตรฐานต้นตอวิกฤตทุกด้านเหน็บแรงเสี่ยหนูหวดหมอแต่ไม่หวดรัฐมนตรีพรรคตัวเองแท้ๆโดยเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 2564 นายพริษฐ์ วัชรสินธุหรือไอติมผู้ก่อตั้งกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้าให้สัมภาษณ์ถึงการบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าช่วงนี้รัฐบาลกำลังเผชิญปัญหาทุกด้านเศรษฐกิจการเมืองโควิด -19 เป็น3วิกฤตร้อนมีต้นตอมาจากพฤติกรรม2มาตรฐานของรัฐบาล เช่นบางพรรคมีสว250คนคอยสนับสนุนแต่พรรคอื่นไม่มีการรับมือโควิด -19 ก็2มาตรฐานด้วยประชาชนทั่วไป โดนขู่สารพัดต้องโหลดแอปพลิเคชันอย่างมากมายแต่พอเกิดกับกรณีสมาชิกในรัฐบาลเองติดโควิดกลับไม่มีการจี้หรือมีการเปิดไทม์ไลน์ที่ถูกติดตามจากแอปเลยจนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารัฐมนตรีที่อยู่ในพรรคที่มีหัวหน้าพรรคเป็นถึงรัฐมนตรีสาธารณสุขโหลดหรือใช้แอปที่รัฐบาลพยายามจี้ประชาชนหรือไม่ เรื่องสองมาตรฐานในทุกมิติตรงนี้ตนคิดว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่อยากจะให้อภัยเพราะกติกาใช้กับประชาชนกับกติกาที่ใช้กับผู้มีอำนาจช่างต่างกันอย่างสิ้นเชิง ท่าทีของพลเอกประยุทธ์1วันก่อนที่จะรู้ว่าสมาชิกของครม.ไปติดโควิดนั้นแข็งกร้าวกราดว่าประชาชนว่าไร้จิตสำนึก พอค้นพบว่าคนที่ติดโควิดเป็นสมาชิกในรัฐบาลเองกลับมีท่าทีที่อ่อนน้อมลงมาทันทีการใช้มาตรฐานเดียวกันเป็นปัญหาสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ทั้งมิติของการเมืองและการรับมือโควิดการบังคับใช้กฎหมายและท่าทีของผู้นำประเทศที่เต็มไปด้วยสองมาตรฐานท่าทีนายกและท่าทีของรัฐมนตรีสาธารณสุขจำได้ว่าระลอกแรกเคยไปตะเพิดใส่คุณหมอแต่พอเป็นรัฐมนตรีที่อยู่ในพรรคตนเองกลับเงียบกริบไม่ยอมออกมาพูดถึงการแสดงความรับผิดชอบใดๆเลยนายผลิตกล่าว และว่าส่วนการรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราล่าล้านชื่อหรือระบอบประยุทธ์ทั่วประเทศว่าหลังจากเปิดตัวไปวันที่ 6 เมษายนเราเคยมีแผนไปตั้งโต๊ะจัดกิจกรรมตามจังหวัดตลอดช่วงสงกรานต์แต่ต้องยกเลิกทั้งหมดไปก่อนเราจะพักเรื่องการเดินสายกิจกรรมลงพื้นที่ชั่วคราวแต่เราจะเดินต่อในเรื่องของการรณรงค์ ให้คนส่งไปรษณีย์เข้ามาแทนขณะนี้ยังทยอยส่งชื่อเข้ามาเรื่อยๆขอเชิญชวนทุกคนไม่ว่าใครจะอยู่พรรคใดชอบหรือไม่ชอบพรรคไหนข้อเสนอเราเป็นข้อเสนอที่ใครอยากได้รัฐธรรมนูญที่เป็นธรรมเป็นกลางสามารถมาลงชื่อกับเราได้เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นธรรม โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นปกปิดไทม์ไลน์ทำไมไม่ดำเนินคดีครับหรือมีอภิสิทธิ์มากกว่าประชาชนอย่าสองมาตรฐานนะครับ คนมีอำนาจใหญ่โตปกปิดไทม์ไลน์ได้สบายๆไม่โดนขู่เอาผิดใดๆทั้งสิ้นข้าราชการลิ้วล้อช่วยเหลือกันอย่างดีสองมาตรฐานจริงๆต่างจากประชาชนชัดๆประชาชนติดเชื้อด่าเสียหายๆพอพวกเดียวกันเงียบกริบไม่พูดถึงเลย ความจริงแล้วมันไม่มีมาตรฐานเลยมากกว่านะครับ ลุงเจ้าอารมณ์ยังหึ่มหึ่มบอกให้เลิกพูดถึงเรื่องรัฐมนตรีเที่ยวผับอีกต่างหาก ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าสองมาตรฐานหรือครับ ตลอด7 ปีมานี้ไม่เคยคิดว่ารัฐบาลชุดนี้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้สักเรื่องมีแต่แก้ที่ปลายเหตุทั้งนั้นเลย เขาถึงรุมด่ามันทั้งประเทศไงล่ะ ฝ่ายตรงข้ามงี้กระทืบเขาจมธรณีที่พวกคุณทำผิดเงียบเหมือนอมอะไรไว้ ใช่คนรวยเที่ยวซวยคนจนพากันตกงานเพราะคนรวยมักง่าย พาเชื้อมาสู่คนจน คนจนก็ไม่มีเงินไปเที่ยวหาเช้ากินค่ำต้องมาตกงานเพราะคนมักง่าย ถ้าธนาธรโดนแบบศักดิ์สยามนะ นายกคงตำหนิว่าไม่มีจิตสำนึก หมอทวีสินจะขึงขังทันที ตำรวจจะรีบตื่นตัวแจ้งข้อหาอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ